สวัสดีครับ วันนี้หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนะครับวันนี้เราอยู่ที่สามสองเก้าแม่สลองเอ็นดูโรขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนเมื่อต้อมกระชายดำเดินทางเข้ามาในพื้นที่นี่ครับขอบล้อยางหนาและซี่ลวดโยโกซูเปอร์เซเว่น นะครับขอบล้อยางหนาเลยนะครับแล้วก็จะมีผลิตภัณฑ์ยางเอ็นดูโรวีโมโตซึ่งผมใช้อยู่นะครับร้าน จำหน่ายอุปกรณ์รถวิบาก ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่นะครับร้าน บี เอ็น เอส ปีเชียงใหม่ขอบคุณโช้คอัพ เค ร้อยเปอร์เซ็นต์ Suspension ครับขอบคุณ เอ พี ไอ Tech รวมทั้งหมดเลยนะครับผมส่งผมมาต้อมกระชายดำเดินทางเข้ามาในบริเวณงานขอต้อนรับ สายลุยทุกท่าน เข้าสู่ดอยแม่สลองเอ็นดูโรนี่ครับ
จริงหรือเปล่าครับ
โอ้ มานี่โอ้ยมานี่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 
จริงหรือเปล่าครับ
จริงหรือเปล่ามารับมานอน
คืนนี้ไม่ได้หลับได้นอนนะครับ
ไอเล็กมาไอเล็กไอเล็กไอเล็กมาไอเล็ก
เล็กมาเรียบร้อย
เล็กอสูรมาเอาที่ตรงไหนบ้า
สี่
สี่
เนิน
ห้าจะทายมาตานกูป่ะ ไอ้ห้า
เนินเนินเนินอะไรนะเนินอ่ะ
มังกรโคโมโดคุณคุณกลัวหรือเปล่า
อยู่อยู่ตรงไหนถามก่อน
ฮะ
เราช่วงมังกรโคโมโดเนี่ยอยู่ ตั้งกลางตั้งหน้าตั้งหลัง
หลังจากหลังจากที่คุณออกสตาร์ทที่พูดนะเนาะ
อธิบายหน่อย
ใช้ระยะเวลาประมาณสามสิบนาที
จะเจอ
คุณจะออกจาก single track แล้วคุณจะเจอคอกวัวเอาเอาคอกวัวเป็นลักเลยถ้าออกมาเมื่อหันคอกวัวปุ๊บขี่ไปหน่อยเพื่อย้ายบีซีไปละมือเบรกละขึ้นรถไหลเลย ก่อนขึ้นเลยปุ๊บมันจะมีป้ายโมโคโมโด จากนั้นมึงซัดเลยสามดอยยาวๆไปออกปาก
มีเต่ากระต่ายก่อน
หมี
อย่าพูดอย่าพูดคำว่าเต่าให้ผมฟัง
ไม่มี
คือสัตว์อย่างเดียว
คุณ ซัดอย่างเดียวเลยโอเคก็
ถ้าขึ้นได้หรอ ลง
ออน ออนออน
ลงทำไม โอ้อี
อ่า ปากขึ้นเลยกัน
อีคงไม่ยาก
ชุดกินชุดกิน รถอะไรไม่สำคัญอยู่ที่ว่าอยู่ที่ว่าใครเป็นคนคุม แน่นอนแน่นอนอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์เนินกัน
ฮะ ได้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 อ่ะเล็กอสูรครับหรือว่าเล็กเชียงราย จากทีมงานตรงไหนครับ
โอเคครับ รุ่นความเดียวนี่ไปเส้นทางเดียวกันไหมครับหรือว่าเส้นทางเดียวกันหมดเลย
นอกกระสู กลัวก็ถามว่าคุณกลัวหรือเปล่า
ไม่กลัวครับ
คุณสะกดเขากลัวให้ผมฟังหน่อย ตั้งหน้า
ไม่กลัว
ตั้งหน้าเป็นไปตั้งหน้าเป็นไป ถ้ามันไปมาได้ถ้าสู่เขาขึ้นมาได้มอง ข้างสู่เขาอ่ะมันก็มีคนขึ้นมาได้เหมือนกันสู่เขาจับมือกันเลย พี่ช่วยกันเนอะเนอะนี้ลากขึ้นไป
ไม่สายบ้างครับ ประเภทกับฉันอยู่ขาขึ้นขาลงดีอยู่
รุ่นห้าสิบอ่ะ
จริงๆนะ มันตอม
ไอ้ยามอ่ะของคนแต่เนี่ยเอาตั้งหน้าเป็ดไป มันมันต้องอุ่นนะนะ
นอนมารับอ่ะ
น้องมารับตื่นเต้น
ก็ขอกราบสวัสดี พ่อแม่
ตื่นเต้น
พี่น้อง
ถามแล้ว
ชาวอำเภอ
กลัวหรือเปล่า
แม่สลองนะครับและนักแข่งทุกทุกท่าน
กลัวหรือเปล่ามีอะไรมากลัวเฮีย ไม่คุยอย่ากวนไม่มี
และผู้ติดตาม
เสื้อป่ะก้อแดงเลย
วันนี้ก็
ไอ้จะจับก้อแดงขาวบัวขาวอ่า
มีความยินดีมากนะครับ ที่ได้มาร่วมในงานแม่สลองเป็น
โอเคป่ะลุงเมาเท่าดีลาเดี๋ยวจะ
และงานแม่นำเบอร์และ คิว อาร์ Code ของท่าน
ขอต้อนรับพี่โอ ความหวังของจังหวัดตาก
ณบริเวณ เต็นท์รับสมัครครับข้างๆ
ตากส่งมา
ผมได้ยินพี่พูดรีวิวเส้นทางเยอะแล้วผมเริ่มกลัวแล้วตอนนี้
เวที หรือท่านใดจะสมัครเพิ่มก็ขอเรียนเชิญนะ
เฮ้ยไม่ได้ดิพี่
ใจไม่ดีนะครับ
ครับ ตรง ข้างเวทีเลยนะครับตอนนี้เปิดให้
เพื่อนผมจะชวนกลับบ้านแล้วเนี่ยเพราะทางมันโหดเกินไปอ่ะ
พี่สัญญากับผมก่อนอันนี้จากทีมงานต่างนะ
บริการนะครับ
เออ
สัญญากับผมนะ
ครับผม
เดี๋ยวบอกรีวิวเลย ขี่ไปเรื่อยๆ ออกตัวปั๊บพี่ไล่นอกพี่นอกระยะทางประมาณสามสิบนาทีพี่ไปหนึ่งว่ะสามสิบนาทีพี่อยากออกจาก single track ละกลัว พอเจอข้อกลัวปั๊บ
สัมภาษณ์อยู่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยงัวนี่มาอ่ะ
สัมภาษณ์อยู่
ท่านสามารถมาเช็ครุ่นนะครับเช็ครุ่นที่ท่านสมัคร
มานี่มานี่บ้ามันสัมภาษณ์อยู่มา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 จะได้ไอ้นั่นปีศาจจะได้อธิบายรอบเดียวเลย
ชื่อ นำเบอร์ของท่านตรงหรือเปล่า
กูเจ็บคออ่ะ
ท่านสามารถมาเช็คได้ก่อนนะครับ
หลังจากออกตัวปุ๊บสามสิบนาที
เดี๋ยวหากเกิดผิดพลาดไป
มึงจะอยู่ single track มึงไปอยู่ single ดูนี่เขาก็คือกูนี่อ๋อ
ท่านจะไม่ได้รับรางวัลที่ท่านได้สมัครนะครับ
ก็เข้ามาหน่อยเนาะ ออกตัวเนี่ยสามสิบนาทีอ่ะจะออกจาก
ขอเรียนเชิญนะครับ
single track ออก single track ปุ๊บเนี่ยทางบีบเนี่ยจากนั้นปุ๊บมันจะเป็นทางกว้าง เดิมทีจะเอา พี ซี ไปตรงนั้นเพื่อทำการ
วันนี้
เอามีเตาด้วย
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้ขึ้น คุณคุณต้องขึ้นเนินกระทิงกับหมูตันอย่างเดียว
เจอกันหมูตันแน่แน่
จริงอ่ะ
มาเด้ออันนั้นไว้ เดี๋ยวเจอกัน
กูขออู้กับมันก่อนไอ้ป๊อปคอร์นไอ้ป๊อปคอร์นฟัง สามสิบเจ็ดห้ามขี่ออกนอกริบบิ้นเด็ดขาด กูจะปั๊บมึงเปล่า นักแข่งทุกคนพื้นขี่ในสายริบบิ้นที่ผมขึงเอาไว้ ทุกเนินที่ผมเตรียมเอาไว้คือท่านบอกว่าจะเป็นเนินมังกรโคโมโดนะ โคโมโดอ่ะมันมีตัวเดียวแต่มีเนินรอมึงสามเนิน หลังหลังจากที่มึงเลยป้ายโคโมโดไปความมันรออยู่ ดอยสามลูกเลย รออยู่เออกูรอแค่แหละฉะนั้น รุ่นนี้นะครับผมเป็นรุ่นขอบล้อโยโกนะครับขอบล้อโยโกนี่นะครับ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ยางวีโมโต ทุกรุ่นที่ทำการลงสมัครนะครับถ้าท่านเข้าที่หนึ่งของแต่ละรุ่นท่านจะได้เพิ่มวงละ ห้าร้อย ห้าร้อย
มาติดหลังไปเดี๋ยวได้หรอ
ได้กาอันนี้คือรุ่นขอบล้อโยโกนี่นะครับ ที่หนึ่งคัน คันนี้เป็นของพี่ปิงมานี่ก่อนมานี่ก่อนนี่ครับคันนี้เป็นของพี่ปิงครับสุปีอดุลพิสิทธิ์ เครื่องพี่ปิงเคยใช้ขอบล้อโยโกซูเปอร์เซเว่นอันนี้คือรุ่นขอบล้อโยโกเลยนะครับ นี่นะครับ ทั้งหน้าและหลัง
ครับสำหรับท่านใดครับที่ใส่รุ่นให้ใส่ขอบล้อโยโกนะครับไม่มีค่าสมัครนะครับ
ทุกๆรุ่น ที่ท่านนะครับลง ลงทะเบียนเนี่ย เข้าอันดับหนึ่ง
ให้ท่านมาลงทะเบียนได้เลยท่านจะได้รับรางวัลพิเศษหากท่าน
โยโกซูเปอร์เซเว่นมอบ วงละห้าร้อย นี่ครับ
ติดอันดับในรุ่นแต่ละรุ่นดีที่สุดนะครับท่านจะได้อีก หนึ่งพัน บาท
ผาตั้งพบห้วยเฮียน วาวีพบบันยางครับสนามหนึ่ง ขอให้นักกีฬาเตรียมตัว ไปที่สนามเลยนะครับ
พี่ถ่ายรูปคนเดียวนี่ปุตเตอร์ใช้ชื่อใช้ชื่อสมัครอย่าง
ชานนท์บัวหนองครับ
หรือว่าของชานมเย็นหรือว่าของสติกเกอร์
ชานมชานนท์
ชานนท์
รุ่นขอบล้อโยโกซูเปอร์เซเว่นครับ
บัวหนองครับ
นี่ครับ โยโกดูแลนะครับสำหรับพี่น้องที่ใช้ขอบล้อนะครับลงรุ่นนี้ เข้าอันดับหนึ่งรับไปเลยครับ วงละห้าร้อยบาท สลับนะครับ รุ่นขอบล้อโยโกซูเปอร์เซเว่น จะต้องมาทำการลงทะเบียนหน้างานนะครับ
นักแข่งท่านใดพร้อมแล้วนะครับเชิญนำรถของท่านเข้า parc fermé ได้เลยนะครับ
นี่นะครับ โยโกซูเปอร์เซเว่น จัด นะครับลงทะเบียนเสร็จปั๊บนะครับท่านคีย์เข้าที่หนึ่งของแต่ละรุ่น จัดไปเลยครับผมโยโกมอบให้ครับ วงละห้าร้อยนะครับใส่หน้าหลังสองวงก็รับไปอีกหนึ่งพันนะครับผมมีอีกหนึ่งบุคคลที่เราจะไปสัมภาษณ์ตามมา ขอแม่หน้ามากำมาขอแม่หน้ามากำกล้องมาละ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแจ็คแพ้หรือว่าแจ็คกี้ออกที่ตอนไหนครับผม
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามเสื้อต้องเปลี่ยนมาปะนะ
โอ้นะมันเป็นสไตล์
ระบายขนาดเนอะ ขอให้ท่านโชคดี
ครับผม
เจอผมเนินดัน
สาธุ
สาธุสาธุโอเคครับ สมัครละสมัครละไหนดูป้ายดิ เออจะอีกาสมัครตึงเตื้อโอ้ยมึงมึงมึงบี้กับตีภูเก็ตได้ก่อผู้จ้าก่อตีภูเก็ตอะ
มาได้ไหนเขาสักคน
ขี่ประกบเนอะขี่ประกบตีภูเก็ตกับเนอะ
ถ้าเจอตีโอเคจะเอาตีนลากปืน
เออ ป้ากันป้ากันเนินมังกรโคโมโด
ได้ครับ
โอเคเลย มาทายก่อนทายก่อน สมัครออนไลน์สมัครออนไลน์โชว์หมายเลขหน่อย
เก้าโมงครึ่งเราจะทำการประชุมนะ
ร้อยกว่าคันไปแล้วนะครับ
ปล่อยตัวเวลาประมาณสิบนาฬิกานะครับเพื่อง่ายเพื่อความรวดเร็วในการแข่งขันในวันนี้
เรียบร้อย ขอฮื้อสู่เขาโชคดี เอารถไปปาอ้ายที่เนินมังกรเนี่ยเหรอ โคโมโด
รุ่นของเรามีทั้งหมดครับ
รถอะไรก็ไปได้นะว่ะ
รุ่นที่หนึ่งโรงรถโอเค
ขอต้อนรับ หล่อลู่ลม หล่อลู่ลมขอโชว์อันดับหน่อย สองศูนย์เก้า หล่อลู่ลมใช้รถอะไรครับ
เอ็ม เอส เอ็กซ์ วันนี้ เอ็ม
เอ็มไม่ได้รถแรกด้วย โอ้โหรถรถอะไรครับ <laughs> มึงเจอกูไอ้ล่อ โคโมโด
ครับตรงนี้
มีสามลูก
รีบขอให้ไวเลยนะครับ เดี๋ยวประมาณเวลา